นี่ล้างห้องกัน
อืม ไปชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
นี่อีกอ่ะ นี่โอ้โหฮะ โอ้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับดูอะไรกลมๆครับอันนี้เคยเอามากินแล้วนะ มาเดี๋ยวเรานำไปหาพ่อกันนะครับอะไรเอ่ย วันนี้นัดกันมาเจอในป่าไผ่ครับผมดูโอ้โห ข้างบนใบไผ่ไม่ค่อยเหลือแล้วเนี่ย
ถ้าผมตุกมันคือออกแล้วนะเอาอย่างนั้นอ่ะ
นี่ดู ลูกกลมๆ
มันกลมๆนี่
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว ดู เคยกินครั้งหนึ่ง้
โอ
เออ
เอาละเอาละ
วันนั้นมันอร่อยไงก็เลยจัดมาอีก
ขลำขลำขลำหมูโอ้โห
ดูอันนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ขนาดนี้โอ้โหบร
สามลูก
สามลูกก็พอแล้วมันก็สามลูกก็แล้ว
เออวันนั้นสามสามสี่ลูกเออสามลูก
เออมันสามลูกโอ้เคยว่ามัน
ทำอะไรกินเดียรอบที่แล้วเราอะไรนะ
ทับทีเรียวว่ะ
ต้มต้มแล้วก็ย่างเนาะ
เขาตัวมันก็ยากนะ
เราไม่ทำอะไรกินเดีย เยอะอยู่นะสามลูกหรือลูกใหญ่ครับ
ตูมย่างเขาทำนั่นหรอ
ทำอะไรรอบนี้
อันนี้เหรอ โคโคแฮม
คั่วแฮม
โคแฮมขลำหมู
อ๋อคั่วแฮมมันต้องใส่เครื่องเยอะไง
เออใช่กันถ้าชอบเครื่องมัน
ดับกลิ่นนี่เนาะดับกลิ่นดับกลิ่นข้าวคล้ำ
เออใช่กัน อันนี้มันต้มเลย
สดๆเลยเนาะ
สดๆเลยแล้วก็เขาไปชอบเครื่องมาหน่อย
อ๋อ
โคแฮม
ก็คือจะแบบสดๆนี้เราไปคั่วแฮม
อืมสดๆเลยอืมนั่นแหละโคแฮมมั้ง
โอเคครับได้เมนูละ
อืมไปชอบเครื่องก่อน
คั่วแฮมคล้ำ
โคแฮมขลำหมู
มาเดี๋ยวหาเครื่องก่อนคั่วแฮมนี่ต้องใส่เครื่องเยอะหน่อยครับ
อืมหลายอย่างหลายอย่างอยู่นะเครื่องนั่นน่ะ
หาผักหาเครื่องมาเตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยมาเดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อน
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างขลำ
โอ้โหเกลียดขนาดนี้
นี่ ลูกใหญ่ๆเลยสามลูกครับ
โอ้โหเรื่องใหญ่นะ
ล้างสักหน่อยนะ
ล้างห้องกัน
เขียวมา
เออมันถึงนั่นละช่วงนี้นะ
โอ้ยลูกใหญ่ๆครับ
โถโถนี่ โอ้
ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะ มันจะกรึบกรึบ
นี่
อืม
โอ้โถหมอขนาดนะ
อืม ไปชิ้นใหญ่อย่างนี้เลย
อืมอีกอ่ะ
มันจะเหมือนกลิ่นไก่ครับ คั่วแฮม
โคแฮมโคแฮม
อันนี้มัน กลิ่นจะแรงหน่อยเนาะก็ต้องใส่เครื่องแบบ เยอะหน่อยคั่วแฮมนี่หอมอยู่แล้วเครื่องเทศเยอะครับ โอ้ยเยอะนะคุณผู้ชมดูดินี่แค่ลูกเดียวนะเนี่ย
โอ้ ลูกเหลียวนั่นนะ
อันนี้อีกสองลูก
อุ้ยเหนียวกว่านี้
เฮ้ย
นี่โอ้โหฮะ โอ้ โอ้โหโห
นี่เป็นหนังเป็นมัน
อืมหนังติดมัน
โอ้ยเยอะเหมือนกันครับ
โอ้โห
ก่อนลงมือพ่อเดี๋ยวบอกเครื่องก่อน
อ๋อเครื่องมันกะ
ครับ
นี่
เตรียมไว้ครบหมดแล้วนะ
นี่ครับอืมครบครบหมดแล้วนี่
อ๋อ
จักไคร้หอมขาวหอมแหลง มีดนะครับมีดชดแล้วก็ข่าผักพีชมีผักป้อมก็นี่ผักนี่
ผักหลายอย่างเลย
หลายอย่างนะผักอ่ะ
ผักไอ้
อันเนี้ย
ดอกลาย
หลากหลาย
ใบกดสนครับ
นี่ น้ำมันกำปี้เกลือชะลวดนะครับนี่หอมผงนี่นะ
อ่า ผงเล
เออนี่
ไม่ใช่ผงกะหรี่
หอมกะหรี่นี่พริกนี่พริกในฉลาอย่างนี่เริ่มจะไข่ช่วยจะไข่ก่อนค่ะ
อ่า อันนี้เครื่องมันนะครับเดี๋ยวเราจะโขลกรวมกันข่าตะไคร้
เครื่องเครื่อง หอมขาวตะไคร้ขมิ้นชดใส่ด้วยกัน นี่ครับพี่เที่ยงนะครับโขลกก่อนอ่านี่
หอมแดงนี่มันมีน้ำเนาะทีหลัง
โขลกกันก่อนโขลกอันยากอันนี้มันยากหน่อย นี่ก่อนนี่ผักป้อม
แล้วผักชีสักหน่อย
นี่ก่อนมา
ปรุงรสเนาะ
ปรุงก่อน
นี่โหยเหลืองอดเจอะ
เกลือนะครับนี่
เกลือปรุงในนี้เลยนะครับเกลือชูรส
ชูรส ปีใส่ลงไปหอมเลียงนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ไปโคกัน กระทะลงเตาแล้วครับผม นี่ ใส่น้ำมัน
น้ำมันนี่ดีนะเทมันไม่พุเนาะ
เออแม่นนี่
น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่นครับ
นี่ เอาละครับ คู่เครื่องก่อนนะครับ โอ้เครื่องเลยที่นั่นหอมแล้วนะใส่ลงไปแล้วครับนี่
ขัดให้หอมก่อนเนาะ
ก็ได้หอมกัน
โอ้ครับ โอ้นี่เราผัดให้ตึงๆเนาะ
อืมถ้าได้ตึง
แล้วค่อยใส่น้ำเนาะ
โอ้โหตึงตึงก่อนนะก็ใส่น้ำลง
เครื่องเราโขลกโอ้โหสมุนไพรเยอะเลยครับไม่มีกลิ่นสาบแน่นอน
เอาละนี่ใส่น้ำแล้วครับ
ตึงๆก็ใส่น้ำลงไปครับผม
ไป
อุ่นให้เปื่อยอีกหน่อยนะครับ ปล่อยน้ำนี่แห้งนะครับอุ่นให้แห้งให้เปื่อยเลย
อืม โอ้โหปุ๋ยเลยค่ะ
เดี๋ยวค่อยใส่ผักนะ
นี่ นี่ครับ
ไประหว่างนี้เดี๋ยวเราไปเด็ดผักกันครับ
เดี๋ยวเรียก อืมไปใส่ผักก่อน
จริงๆผักนี่ใส่ได้หลายอย่างเลยนะครับพวก
อะไรอย่าง
ตำลึงเนาะ
ทำหนึ่ง
ผักแคบอ่ะ
หายากนะตอนเนี้ยมันแค่มี
ช่วงนี้มันหน้าแล้งไม่ค่อยมี
นี่
ใบกดสน
ดอกลาย
อันนี้เป็นใบจันทร์
เอออาจารย์
แล้วก็มีอะไรเนี่ยมะเขือพวง
คือพวง
ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีก
แล้วก็นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่
นี่อะไร
อันนี้อ่ะเดี๋ยวกับลาบหม้อขนาดนะ
อ่ากับลาบ
แต่ อืม
ใส่ด้วยใส่ได้เหมือนกันครับ มาเดี๋ยวเด็ดผักกันครับ
โอ้มันก่อนขนาดก่อนเลยนี่พริกนี่จะเป็นลูกเลย ล้างน้ำก่อนกินเลย โอ้โหวันนี้ชุดยอดเลยนี่ ผักลายอย่างรวมกันนะครับ กินแล้วไหมเลย
อันนี้จนน้ำแห้งนะครับต้องให้เปื่อยโอ้ได้แล้วได้แล้ว
นี่นี่นี่ปุยละปุยละนี่เลยละ
เปื่อยแล้วครับ
เอาละครับ
มาปิดท้ายด้วยผักครับผม ใส่ผักลงไป
โอ้โหคูแฮมคูแฮม
คั่วแห้ม ขลำ
<laughs> ครับ
ไข่หมู
ไข่หมูไข่หมู
ตามด้วยผงกะหรี่ครับ เพิ่มความหอมเข้าไป นี่อันนี้หมูมันสุกอยู่แล้วครับเดี๋ยวเราต้องรอให้ผักสุกก็ได้แล้วเนาะ
ครับโอ้โห
โอ้ยหอมเลยอ่ะ
โอ้ โหหอมขนาดนี้ โอ้โห
โอ้โห กลิ่นหอมเลยครับคุณผู้ชม
กินบะจันกินผง
แล้วกินกินผักแล้วก็กินใน
อืม
ผงกะหรี่อ่ะมันเข้ากัน
เออเนี่ยนะ นี่ครับรอผักสุก
นี่คุณผู้ชมดูครับอันนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีครับผักเริ่มยุบนี่ก็ได้แล้วเนาะ
โอ้ เนี่ยห้านาที ให้ละเอาลูกมันหอมขนาดนี้เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับผม อืมดูครับ
โอ้ กินในหอมขนาดเลย
โอ้ย
โอ้โห
กลิ่นมันหอมมากคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ
หอมขนาดเลย
อันนี้มองไม่ออกว่าเป็นไข่แล้วนะเนี่ย
ฮะเนี่ยเนี่ยไข่มันนะเนี่ยเนี่ย
เออไข่มันนะ
เนี่ย
เหมือนตับเลย
เฮ้ยหัวลองไข่มันก่อนเอากับผักหน่อยนี่
คำแรกครับ มันหอมมันหอมเครื่อง
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้กาอี้กาเหมาะขนาดอร่อยมันหอมเนอะ
หอม
หอมแล้วก็กินเนี่ยเครื่องที่เขาใช้เนี่ยมันชุดยอดเลยฮะมีกลิ่นข้าวกำน้อยอ่ะโอ้โหหมดที่เนอะ มันกรึบกรึบดีนะมันมาจากเล่นะนี่ นี่ขลังมันอ่ะ อืมเหมาะขนาดเลยอะขลังมันกรึบกรึบดีเนอะออกหวานหวานดีนะ
ไม่ ไม่เหม็นเนาะ
ไม่เหม็นไม่เหม็นกำเนี้ยวะ
อันนี้เครื่องมันเยอะครับเครื่องไอ้คั่วแห้ม้นี่คือแบบดับกลิ่นอย่างดีเลย
อืมโอ โธ่นี่ในเป็นเวียนี่นะ
อืมนี่โอ้ยกรึบกรึบเหรอ
ขลังมันเนี่ย อืมคือคือแล้วมันหวานแล้วก็ หวานด้วยอืม
ผักมันมันหลายอย่างครับมันหอมด้วย
ผักเดียว อันนั้นนะ เป็นลูก
เป็นลูกเป็นลูกเลย
อืม สุดยอดเลยอ่ะ อืม อืม ผักเนี่ยนะเข้มข้นขนาดนี้ น้ำที่เขาใส่เข้ากันอ่ะ
เครื่องไอ้ที่เราโขลกแล้วก็น้ำน้ำแกงอะครับน้ำแกงน้ำมันนี้มันอะมันจะเข้าไปในผัก
อืม
มันจะหอมเลย
อืม นี่เป็น เป็นมันมันอืม อืมอืม อืม อืม เหมาะคำเดียวอ่ะ
ขอชิมหน่อยครับ
เอาเลย
นี่ กลิ่นหอมเลยอ่ะ มันจะมีทั้งมันทั้งขลำมันนะ
อืมไม่ขลังมันอ่ะ
เนี่ยเป็นก้อนเนี่ยเหมือนตับเลยครับ อืม กรึบ
มันเกือบเกือบดีมันเด้นะ
อืม มันก็มีกลิ่นหน่อยๆป่ะ <laughs> กลิ่นขลำมันอะ แต่ไม่แรง
กินตับ
มันเหมือน มันเหมือนตับก็มีกลิ่นตับเนาะกลิ่นนี้ก็มีกลิ่นของมัน
อืมอ่ะ อืมแต่ว่าข้าวนะ
อืม อืม ผักนี่เข้าเลย
ลองหน่อยพี่นักแล้วนะ
อืม
หลายลูกละ
ผักมันออกหวานๆเนาะ
อืมหลอกหลอกแน่นะ
ดอกโกศลนะ
อืม
อืม ต้องคั่วแห้มอย่างเงี้ยผมว่า ไม่งั้นกลิ่นแรง
อืม
คั่วแห้มเนี้ยไอ เครื่องคั่วมันดับกลิ่นครับ เนาะ
แม่น
ถ้าเราไปแกงนะ กลิ่นอาจจะแรง
อืม
แต่นี่ใส่เครื่องเยอะครับ แต่ที่เราย่างอ่ะกลิ่นกลิ่นมันเบากว่านี้เพราะเราต้มเครื่องแล้วไง
เอาตัวมาเหรอ
เราเอาน้ำทิ้ง เวลาเราเคี้ยวครับไข่มันจะคล้ายๆตับเกือบเกือบเกือบ ผมว่านะ
อืมอืมไม่กลิ่นของมันอยู่
แต่มันมีกลิ่นของมัน
ผลเนี่ยถ้ามันตกอ่ะหาเรื่องยังกูขนาดละ รวมแห้ง
อ๋อ
นี่
ฝนฝนไอ้ที่มารอบแรกเหรอ
อืม หลายปีละมันวันนี้เนาะนี่ไม่เลยหักมาเลยโป้โท
อืม ไม้มะขามเทศ
ปีอืมปีนั้นปีอย่างวะ ปีมาเฮ็ดตรงนักๆขนาดโป้โท
สองสองปีที่แล้วมั้ง
โอ้
ลมแรงมาก
มือวางก่อนจังมือโป้โทไม่ล่ม
ดีมีไม้ไผ่บังไว้ครับ
อืม
อืม อิ่ม
อืม อืมนี่ปิดท้ายครับ
โอ้แน่น เยอะเหมือนกันนะ ถ้วยหนึ่งเลย เหงื่อ <laughs> ร้อนก็ร้อนเผ็ดก็เผ็ดครับ
อืม เท้าใส่เขาต่ำครับนักนะเป็นแบบนี้
อืม
เนี่ยเท้า
เอ้ยผักอันนี้ไงผักผักใบจันก็
อืมพอจังก็เพชร
ร้อนเหมือนกันนะ
อืม เต็มที่นะวันนี้นะ
คั่วแห้มคาราหมูขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับโคแฮมนะครับขลำหมูนะครับโอ้โหม่วน